ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวตัวใหม่ที่ re-rank มานะครับเนาะก็คือทุกคนอยากดึงหัวนะครับและอยากไต่ rank ให้เร็วที่สุดนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการไต่ rank เร็วนะครับเนาะหรือว่าการที่เราอยากขึ้น rank แบบเร็วๆนะครับ เราต้องดึงหัวเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับ ต่อให้คนที่มี skin ปืนโคตรแพงนะครับ ก็จะไม่สู้เรานะครับ เพราะว่าเราดึงหัวเป็นนะครับ ไม่กี่นัดร่วงนะครับ และวันนี้พี่ก็มีตั้งค่าดึงหัวที่โคตรจะดีเลยนะครับ มาแจกให้แบบ ฟรีๆและแจกให้ทุกคนเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีการ test เลยนะครับ3ระบบนะครับ test คนดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง และดึงหัวเป็นเลยนะครับคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไป10นัดเข้าหัวไป5นัดคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดและคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันแรกนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คืออันแรกนะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่ 153 เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทั่วไปทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าทั่วไปคำสั่งของมันนะครับก็คือเอาไว้ดึงหัวนะครับเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาดึงขึ้นดึงลงแล้วปัดข้างนะครับเนาะก็ถือว่าเอาไว้ดึงหัว one shot นะครับเนาะเรียกได้ว่าทั่วไปนะครับจะควบคุมแบบนี้นะครับเนาะในการดึงหัวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีใช้ของมันนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าปรับไม่ตรงกับมือถือหรือว่าปรับเกินไปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอาจจะดึงหัวยากนะครับเนาะและทำให้เข้าหัวนะครับเนาะค่อนข้างยากและไม่ค่อยติดหัวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับอยากให้ทุกคนตั้งตามพี่ไปเป็นแล้วกันนะครับก็คือให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ 183 หรือว่า 183 ได้เลยนะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งตามพี่ลองตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่าถ้าไม่ดีนะครับเนาะก็คือกลับมาด่าได้เลยนะครับเพราะว่ามันโคตรดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็คือเมื่อหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้วนะครับ scope คูณ2จะได้เข้ามาช่วยเรานะครับถ้า scope คูณ2นะครับเนาะเข้ามาช่วยเรานะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 136 หรือว่า 136 ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับหรือว่า scope ประมาณนี้นะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่ 136 นะครับเนาะก็คืออันนี้เป็น scope คูณ2นะครับแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเอาไว้ดึงตัวคนเท่ามดนะครับหรือว่าตัวเล็กๆนะครับอยู่ไกลๆนะครับก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 151 เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่เสียหายนะครับเนาะถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับรับประกันนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับต่อมาเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ ตั้งอยู่ที่ 157 ได้เลยนะครับทุกคนก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็คือมันไม่ได้ดึงหัวนะครับสำหรับลำกล้อง sniper แต่ถ้าเราตั้งเป็นนะครับเรียกได้ว่ามันอาจจะฟลุกติดหัวก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับลองตั้งดูได้นะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งนะครับก็ลองตั้งดูนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นปุ่มมุมมองอิสระนะครับก็ให้เราตั้งตามนี้ละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอยู่ที่143นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นการควบคุมกันบ้างนะครับสำหรับการควบคุมนะครับอยากให้ทุกคนตั้งตามนี้แล้วกันนะครับก็จะมีทางด้านของตัวช่วยเล็งนะครับเนาะที่แบบว่าตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ปุ่มยิงซ้ายให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็การกด sniper นะครับเนาะหรือว่าการยิง sniper ด้วยการกดยิงค้างนะครับก็ให้เราเปิดนะครับที่เหลือเปิดทั้งหมดเลยนะครับถ้านอกเหนือจากที่พี่ไม่ได้แนะนำนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ตามใจเท่านั้นเองนะครับเนาะก็ถือว่าหลายคนถามมานะครับเนาะว่าอันอื่นตั้งยังไงนะครับอันไหนที่พี่ไม่แนะนำไม่ต้องตั้งนะครับอยากตั้งแบบไหนตั้งได้ตามใจนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับแต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าเคยตั้งตามพี่มาตลอดนะครับเนาะแทบจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะสำหรับการตอบสนองเท่านั้นเองนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับจุดนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะบางครั้งคราวนะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าซีซั่นนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมีการปรับเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดนะครับเนาะก็ทำให้การดึงหัวดีขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ตั้งค่าที่หลายๆคนมองข้ามนะครับก็เป็นตั้งค่าปุ่มนะครับก็มี43 53 63นะครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับก็คือสำหรับมือถือหน้าจอเล็กนะครับให้เราตั้งอยู่ที่43ได้เลยนะครับมือถือหน้าจอที่แบบว่าขนาดปานกลางนะครับเนาะหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่53ได้เลยนะครับส่วนคนที่แบบว่าเล่นใน iPad หรือว่าเล่นในคอมนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่63ได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับส่วนลูกศรสีแดงทำยังไงนะครับเนาะก็คือ ที่ขีดขึ้นนะครับเนาะเป็นลูกศรสีแดงนะครับเนาะที่แบบว่าเอาไว้ดึงหัวนะครับที่ขีดล่างนะครับเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกศรที่แบบว่า mark ให้ดูหมายให้ดูนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะพูดถึงเรื่อง DPI นะครับเนาะกับกราฟิกนะครับถ้าคนไหนมือถือไม่แรงนะครับตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับแต่ถ้าคนไหนมือถือกลางๆนะครับเนาะเล่นได้กระตุกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานเหมือนกันนะครับเนาะส่วนมือถือคนไหนแรงๆไปเลยนะครับสเปคเหลือๆนะครับก็ให้เราตั้งระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับถ้าจะให้บอกกิกก็ประมาณ8กิกขึ้นไปนะครับหรือว่า12กิกขึ้นไปนะครับสำหรับแรมนะครับเนาะก็ตั้งระดับสูงได้นะครับส่วนเรื่อง DPI นะครับตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้งนะครับ DPI iOS ตั้งอยู่ที่120 DPI DPI Android หานะครับเนาะก็คือแบบว่า DPI Android นะครับตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับสำหรับเรื่อง DPI นะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าบางคนก็ชอบตั้ง DPI บางคนก็ไม่ชอบตั้ง DPI นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับก็จะมีตามนี้แน่นอนนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้กิจกรรมตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวดีๆแบบนี้นะครับก็จะมีทุกๆวันพุธนะครับเนาะกับวันเสาร์นะครับทุกคน1อาทิตย์จะมีแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่านะครับรอติดตามได้เลยนะครับ1อาทิตย์2ครั้งเท่านั้นนะครับพี่คิดว่าน่าจะไม่มากเกินไปนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากตั้งตามก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนเพราะว่าตั้งค่ามันต้องได้เปลี่ยนใหม่ตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะตั้งค่าเดิมๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมก็มีการอัปเดตใหม่ตลอดเวลานะครับเนาะก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามเกมตลอดเวลานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย